คุณเชื่อเรื่องโลกหลังความตายไหมครับ แล้วคุณคิดว่าผีมีจริงไหม วันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ผีตายโหงบนทางสามแพร่ง ก่อนอื่นนั้นผมขอเท้าความย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ที่จังหวัดกำแพงเพชร สมัยนั้นสภาพบ้านเรือนถนนหนทางยังไม่เจริญมากเหมือนทุกวันนี้ ตามท้องไร่ท้องนาของเรายังคงเป็นถนนลูกรัง จะมีลาดยางก็แค่บริเวณภายในหมู่บ้านหรือถนนหลักเท่านั้น ส่วนทางไปไร่ไปนายังคงเป็นถนนลูกรัง ข้างทางเต็มไปด้วยทุ่งนา ป่าไม้ ป่าหญ้า รวมถึงป่าช้าด้วยครับ ผมยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจวัตรของผม เช้าเรียน ตกเย็นผมก็ซ้อมฟุตบอล เพราะผมเป็นนักฟุตบอลนะครับ และทุกครั้งหลังจากซ้อมฟุตบอลเสร็จ ผมจะกลับบ้าน อาบน้ำ ทานข้าวแล้วก็เข้านอนแบบนี้ทุกวัน ช่วงหลังๆมา ด้วยความที่ผมนั้นใกล้จะเรียนจบและเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว ที่บ้านของผมเลยค่อนข้างปล่อยให้ออกเที่ยวตอนกลางคืนได้ แต่สมัยนั้นไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรให้เที่ยวหรอกครับ เพราะบ้านของผมอยู่ไกลจากตัวเมือง ทำได้เพียงแค่เที่ยวตามบ้าน ตามสวนต่างๆ เพื่อซึมซับกับบรรยากาศของชนบทที่แท้จริง มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมนั้นต้องเข้าไปเที่ยวเล่นกับบรรดาพี่ๆเพื่อนๆ ที่ซ้อมบอลด้วยกันเป็นประจำที่บ้านสวนแห่งหนึ่ง เป็นบ้านสวนของพี่ของผมเองครับ บ้านสวนแห่งนี้อยู่ไม่ไกลนักจากหมู่บ้านของผม ซึ่งระหว่างทางที่ไป ถนนยังคงเป็นถนนลูกรัง และผ่านป่าช้าของหมู่บ้าน ขับผ่านทีไรชวนขนหัวลุกทุกทีเลยครับ วันหนึ่ง ผมได้ขับรถจักรยานยนต์เพื่อเข้าไปที่บ้านสวนแห่งนี้ เวลาณตอนนั้นประมาณสองทุ่มกว่า แถวนั้นก็มืดและอากาศก็เย็นสบาย เสียงจิ้งหรีดกบเขียดร้องกันให้ทั่วทุ่งเลยครับ เมื่อผมไปถึง พวกเราก็ทำอาหารทานกัน นั่งเล่น พูดคุย กับพี่ๆน้องๆไปเรื่อยๆ จนเวลาล่วงเลยเข้ามาถึงตีหนึ่งกว่า ผมจึงขอตัวกลับบ้านก่อน เพราะรุ่งเช้าผมต้องไปโรงเรียน ระหว่างทางที่ผมขับรถกลับมานั้น บรรยากาศมันช่างวังเวง เงียบและเย็นไปทั้งตัว เมื่อขับผ่านป่าช้า บรรยากาศชวนให้คิดไปถึงสิ่งต่างๆนานาครับ แต่นั่นก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นัก จนกระทั่งผมขับรถมาเรื่อยๆ ก่อนจะเข้าเส้นถนนหลัก แสงไฟจากหน้ารถสาดส่องไปที่ทางแยก ผมเห็นบางอย่างที่ต้องตกใจเล็กน้อย เพราะมีผู้ชายไม่สวมเสื้อ ใส่กางเกงขาสั้น นั่งอยู่ข้างทางตรงแยกพอดี เขานั่งก้มหน้าเหมือนกำลังนั่งกินอะไรอยู่ แต่เอ๊ะ ตรงนั้นมันที่วางกระทงนี่หว่า ซึ่งปกติแล้ว แถวทางบ้านของผมนั้นเมื่อมีการทำบุญหมู่บ้านหรือมีวิธีอะไรต่างๆก็ตาม จะมีการทำกระทงสำหรับใส่อาหารแล้วเอาไปวางไว้ตามทางสามแพร่ง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่คนนำมาวางไว้ตลอด เพราะเป็นทางสามแพร่งครับ แต่ด้วยว่าตอนนั้นแถวบ้านผมมักจะมีคนเร่ร่อนเดินไปตามยามค่ำคืน ผมเลยคิดว่าเป็นคนเร่ร่อนที่มาหาของกิน เลยนั่งกินอาหารตรงนั้นครับ ผมเลยไม่ได้สนใจอะไรก็กลับบ้านนอนเป็นปกติ วันต่อมาผมนั้นเข้าไปเหมือนเดิมกับทุกวัน ที่เดิมครับ บ้านสวนของพี่ ทุกอย่างเหมือนเดิมทุกครั้ง จนกระทั่งเวลาล่วงมาถึงตีสองกว่าๆ ผมจึงขอตัวกลับ แต่ครั้งนี้ผมมีพี่มาด้วยหนึ่งคนครับ ระหว่างทางที่เรากำลังขับรถจักรยานยนต์กลับนั้น บรรยากาศวันนี้มันหนาวชอบกล รู้สึกแปลกกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา รอบข้างเงียบสงบ ไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดกบเขียดร้องให้ได้ยินเลย ทุกอย่างมันอย่างกับหนังผีที่ผีกำลังจะออก และนั่นแหละครับ ระหว่างที่กำลังจะถึงป่าช้าแค่ไม่กี่เมตร ผมและพี่ของผมได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนมีเสียงคนวิดน้ำดังขึ้นมาเป็นระยะระยะ ผมกับพี่ถึงขั้นหยุดคุยกันเพื่อฟังเสียงนั้น ด้วยความสงสัย พี่ผมที่นั่งซ้อนท้ายผมได้เอาไฟฉายส่องไปที่ลำคลอง บริเวณบริเวณข้างๆป่าช้า พี่และผมเห็นมีผู้ชายคนหนึ่ง นั่งก้มหน้าบนกิ่งไม้ที่พาดผ่านลำคลอง กำลังเอาเท้าเตะน้ำเล่น ผมถึงกับตกใจ เฮ้ยดึกขนาดนี้ ใครมันจะกล้ามานั่งเล่นเอาเท้าเตะน้ำบริเวณป่าช้านี่ได้วะ ผมจึงบอกพี่ผมไปว่า คนที่เห็นน่ะ คือคนเดียวกับที่ผมเจอเมื่อคืนครับ ผมเจอเขานั่งกินข้าวในกระทงตรงทางสามแพร่ง พี่ชายผมก็เลย อ๋อ สงสัยคนเร่ร่อนแหละ ที่ผมบอกว่าเป็นคนเดียวกับที่เมื่อคืนที่ผมเจอ ก็เพราะว่าเขาไม่สวมเสื้อ และกางเกงที่เขาสวมก็เป็นกางเกงตัวเดียวกันกับที่เขาสวมเมื่อคืนนั้น แต่ระหว่างที่เราคุยกันนั้น ขับเลยป่าช้ามาได้ไม่ไกลมากนัก ผมและพี่ต้องหยุดพูดคุยและเงียบกันทั้งสอง เมื่อเห็นชายคนดังกล่าว เดินอยู่ทางข้างหน้าของเรา เฮ้ย เป็นไปได้ไง เมื่อตะกี้เขายังนั่งเอาเท้าเตะน้ำอยู่เลยนะ ผมและพี่ถึงกับทำอะไรไม่ถูก รถของเรานั้นมันค่อยๆเร่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ กับบรรยากาศที่มืดเงียบและเย็นไปทั่วบริเวณนั้น เย็นมากๆเลยครับ เย็นแบบไม่เคยเป็นมาก่อน ขนนี่ลุกไปทั้งตัว ผมสองคนคิดว่าคืนนี้เราโดนดีแล้วแน่ๆ จนกระทั่งขับรถมาถึงทางแยกที่เดิม แสงไฟจากเสาไฟส่องตามทางมันกระพริบกระพริบ อย่างกับในหนังผีเป๊ะ นี่ใครเขียนบทมาขนาดนี้ และเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ชายคนดังกล่าวเขานั่งกินข้าวอยู่ที่เดิมเลย เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แล้ว วินาทีนั้นผมอยากจะผ่านตรงนั้นไปให้เร็วๆ แต่เชื่อไหมครับ มันช่างยาวนานมากเหลือเกิน และครั้งนี้แหละครับ มันเป็นวันที่เฉลยทุกอย่างเลยว่าชายคนนั้นเป็นใคร เมื่อผมและพี่ได้มองที่กระจกหลัง หัวใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม เมื่อภาพผู้ชายดังกล่าว หันหน้ามามองเราสองคน ผมและพี่ถึงกับสั่นไปทั้งตัว ทำอะไรไม่ถูก ต่างคนต่างเงียบ เร่งรีบออกจากตรงนั้นจนถึงหน้าบ้าน เราสองคนเลยแยกย้ายเข้าบ้านใครบ้านมัน โดยไม่พูดจากันสักคำ เพราะภาพที่เราเห็นนั้น มันคือคนที่เรารู้จัก พี่ที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว เมื่อห้าปีก่อน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือรถจักรยานยนต์ของเขานั้น แหกโค้งเสียหลัก ชนหลักกิโลเสียชีวิตคาที่ พี่คนคนนี้นี่เองล่ะครับ ซึ่งเป็นพี่อีกหมู่บ้านหนึ่งที่เรารู้จักกันดี ผมสองคนถึงกับพูดอะไรไม่ออก เลยกับเหตุการณ์นี้ ผมนอนไม่หลับเลยในคืนนั้น ได้แต่นอนคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆที่เราจะเห็นเขาสองคืน หรือพี่เขาอยากให้เราทำบุญให้ เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเลยได้รีบไปตักบาตรเช้า ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา และผมได้ไปบริเวณแยกนั้นเพื่อไปดูว่าสิ่งที่เขากินนั้นมีอะไร เมื่อผมไปถึงถึงกับงงกันไปหมด เพราะตรงนั้นมีเพียงแค่กระทงแห้งๆวางอยู่โดยไม่มีอะไรเลย เย็นวันนั้นผมก็เข้าไปเหมือนเดิมและกลับเวลาเดิม ผมเอาเหตุการณ์นี้ไปเล่าให้พี่ๆที่นั่นฟัง ทุกคนถึงกับตกใจในสิ่งที่ผมเล่ามา เพราะเหตุการณ์แบบนี้มีคนเคยเจอในลักษณะคล้ายๆกัน แต่ไม่ชัดขนาดนี้ คืนนี้แหละที่เราทุกคนต่างตกลงกันว่าจะกลับบ้านพร้อมกัน มันทำให้ผมอุ่นใจขึ้นมาหน่อย เพราะคืนนี้คนเยอะและน่าจะไม่มีอะไรให้ต้องกลัว และก็เป็นแบบนั้น ระหว่างทางผมไม่เห็นเขาแล้ว กลับบ้านอย่างสบายใจ แต่เอ๊ะ จนกระทั่งผมกลับถึงบ้าน ระหว่างที่ผมกำลังเดินเข้าบ้าน ไฟสองทางอยู่ๆกระพริบ เป็นระยะ ระยะ และนั่นแหละครับ อย่างกับพล็อตหนังผีเลย หางตาผมหันไปเห็นร่างของเขา มายืนยิ้มอยู่หน้าบ้าน คล้ายกับมาขอบคุณที่ได้รับบุญกุศลที่ผมได้ทำให้กับเขา หน้าตาของเขาดูสดใส และร่างของเขาก็ค่อยๆจางหายไป มันเลยเป็นเหตุการณ์ที่ผมเชื่อสนิทเลยว่า โลกหลังความตายมีจริง ผีก็เช่นกัน สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่ผมพบเจอ และสัมผัสได้ ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่ผมพบเจอ ไว้ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกในเรื่องต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกับเรื่อง ผีตายโหงบนทางสามแพร่ง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราผ่านช่องทาง Ninety Time Official และพบกันใหม่ สวัสดีครับ